สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามเรื่องราวของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับ ขอแสดงความยินดีนะฮะกับน้องๆเยาวชนหญิงทีมชาติไทยนะฮะที่ในวันนี้เราก็สามารถคว้าตั๋วผ่านเข้าไปร่วมทำการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุตั้งแต่ 21 ปีชิงแชมป์โลกในปี 2025 ได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเราเมื่อวานนี้ก็เอาชนะคาซัคสถานไปได้ 3-0 เซตนะรวมไปถึงเกมอีกคู่หนึ่งนะครับที่ทางด้านของทีมชาติจีนเนี่ยเขาเอาชนะเวียดนามไป 3-0 ก็เลยทำให้ทีมชาติไทยของเราตอนนี้ก็การันตีเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของการแข่งขัน U20 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราได้ตั๋วไปแข่งขันในวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง U21 ชิงแชมป์โลกอย่างที่บอกไปนะครับในปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของทีมเยาวชนทีมชาติไทยนะที่เราสามารถคว้าตั๋วไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกได้ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงการไปเล่นชิงแชมป์โลกของทีมยุวชนทีมชาติไทยกันว่าที่ผ่านมาของเราเนี่ยได้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกของรุ่น U21 ไปแล้วกี่ครั้งมากน้อยแค่ไหนผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้ไปชิงแชมป์โลกชุดใหญ่นะเราไปถ้าเรียกว่าหลังๆเนี่ยเราไปประจำไปแล้วนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เราได้ไปบ่อยก็คือทีมยุวชนนะครับในรุ่น U18 แล้วก็ U19 นะครับผมอันนี้ก็คือเราได้เป็นเรียกว่าเป็นขาประจำของการแข่งขันนะครับซึ่งนับตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมานะฮะการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะเราได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกมาแล้วเนี่ยน่าจะ 8-9 สมัยติดต่อกันนะสำหรับชุดยุวชนนะฮะแต่การว่าทีมเยาวชนเนี่ยนะครับเราก็โอกาสได้ไปค่อนข้างน้อยนะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันชิงแชมป์โลกของรุ่น U20 หรือว่า U21 ที่เป็นรุ่นเยาวชนเนี่ยเขามีทีมจำกัดเพียงแค่ 16 ทีมนะฮะทีมมันน้อยนะครับมันเลยทำให้โควต้าในทวีปเอเชียของเรามันก็ได้น้อยไปด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้โควต้าในทวีปเอเชียไปเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับผมซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากนะฮะที่ทีมเยาวชนของเราจะได้เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะเนาะในศึก U20 ชิงแชมป์เอเชียหรือว่า U19 ชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาเราเฉียดที่สุดก็คือเข้าได้แค่รอบรองชนะเลิศนะครับผมแล้วก็เต็มที่ก็คือได้จบการแข่งขันในอันดับที่3แล้วมันเลยทำให้เราไม่ได้ตั๋วไปเล่นชิงแชมป์โลกมาเลย ครั้งล่าสุดที่เราได้ไปนะครับในยุคก่อนนะตอนที่เขามีทีมในรอบสุดท้ายของ U20 เนี่ย20 ทีมนะฮะนั่นก็คือเมื่อปี 2013 แล้วก็แข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่นครปฐมนะเมื่อปี 2012 นะชุดนั้นก็ยังมีพวกทัดดาวพวกนี้ยังเล่นกันอยู่อัชราพรพวกนี้นะฮะก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะในชุดนั้นเมื่อ 11 ปีที่แล้ว <laughs> นานมากนะฮะนานมากนะครับที่เราได้ไปชิงแชมป์โลกในฐานะการ qualify ไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็หลังจากปี 2013 เป็นต้นมาศึกชิงแชมป์โลกเขาก็ลดจำนวนทีมนะครับจาก 20 ลดมาเหลือ 16 มาเลยทำให้อย่างที่บอกไปว่าโควต้าของทวีปเอเชียของเรามันก็ได้ไปเพียงแค่ 2 ทีมจากเดิมที่เขาเอา 4 ทีมไปชิงแชมป์โลกนะฮะในรุ่น U20 แต่การว่าพอเขาลดทีมมาเหลือ 16 ทีมในรอบสุดท้ายเนี่ยทวีปเอเชียก็เลยได้เพียงแค่ 2 โควต้าเท่านั้นนะครับแต่พอนี้พอมาในยุคหลังปีโควิดนะครับปี 2021 เนี่ยการแข่งขันชิงแชมป์โลกเขาก็ยังใช้ 16 ทีมเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของโควิดแหละนะฮะการเดินทางไปแข่งขันของตัวแทนจากทวีปเอเชียบรรดาพวกยักษ์ใหญ่นะจีนนะฮะญี่ปุ่นเกาหลีพวกเนี้ยเขาไม่ไปกันนะครับมันเลยทำให้ส้มมันหล่นมาที่ทีมชาติไทยนะไม่ใช่ลูกแอปเปิลนะฮะเป็นส้มที่หล่นมาให้ทีมชาติไทยได้ไปเล่นชิงแชมป์โลกปี 2021 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ประเทศเบลเยียมนะครับผม2ประเทศก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะฮะซึ่งเราก็ได้ไปแข่งขันในครั้งนั้นในฐานะก็นั่นแหละตัวแทนของเอเชียเนาะเพราะว่าทีมยักษ์ใหญ่เขาไม่ไปกันซึ่งพอเราได้ไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอันดับโลกของเรามันก็พุ่งขึ้นสูงมากขึ้นนะครับบวกกับเราได้อันดับ 3 ของศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี 2022 นะครับทำให้การแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2023 เนี่ยเราก็ได้ตั๋วไปแข่งขันชิงแชมป์โลกเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั๋วไปแข่งขันรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะครับแต่เราก็ยังได้ไปในฐานะทีมอันดับโลกนะครับสำหรับทางทีมชาติไทยเนาะในปี 2021 แล้วก็ปี 2023 แต่ทีนี้เนี่ยชิงแชมป์โลกในปี 2025 เนี่ยเขามีการเพิ่มทีมนะครับจาก 16 ทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 24 ทีมในรอบสุดท้ายนะครับมันก็เลยทำให้โควต้าในทวีปเอเชียของเราจากเดิมที่เขาให้เพียงแค่ทวีปละ 2 ทีมเนาะมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นทวีปละ 4 ทีมเอเชียของเราก็ได้โควต้าเพิ่มมาเป็น 4 ทีมนั่นเองนะครับมันเลยทำให้โอกาสของทีมไทยมันก็ค่อนข้างสูงมากขึ้นเนาะเพราะว่าผลงานของเราในศึกชิงแชมป์เอเชียเราก็ไม่ต่ำกว่าอันดับ4นะครับแล้วก็คืออย่างน้อยรอบรองชนะเลิศเนี่ยเราเข้าได้อยู่แล้วมันเลยทำให้รอบนี้เราก็มีโอกาสที่ดีนะตั้งแต่ก่อนที่จะไปแล้วแหละซึ่งเราก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายของเราที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็ได้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกตามที่ทีมงานผู้ฝึกสอนเขาก็คาดหวังมาแหละนะครับผมอันนี้คือเป้าหมายแรกส่วนเป้าหมายต่อไปก็ดีที่สุดก็อาจจะเข้าชิงหรืออาจจะลุ้นแชมป์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของการแข่งขันนะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงคลิปในเรื่องของการได้ไปชิงแชมป์โลกแล้วเนาะซึ่งก็เลยทำให้ทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถคว้าตั๋วไปแข่งขันในวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง U20 แล้วก็ U21 นะครับเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันนะครับและตั้งแต่ปี 2021 2023 แล้วก็ 2025 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของทางสมาคมนะฮะแล้วก็ทีมชาติไทยของเราหลังจากที่เราก็ต่อสู้กันมานานเนาะกว่าที่จะได้ไปชิงแชมป์โลกในรุ่นนี้นะครับเพราะว่า U19 หรือว่า U18 เนี่ยเราได้ไปเป็นขาประจำแต่ทั้งนี้เนี่ยมันเพิ่มทีมขึ้นมามันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมชาติไทยของเราด้วยที่เราจะได้ไปลุ้นแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกเป็นขาประจำอีกหนึ่งทีมนะครับนะฮะซึ่งผลงานของเราก็ในตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยนักกีฬาน้องๆกีฬาเราเล่นมาแล้วทั้งหมด3เกมเนาะก็ถือว่าโดยรวมอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ถือว่าเราชนะมาได้ทุกแมตช์นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบเล่นแล้วประทับใจมากเนาะถ้าพูดกันตามตรงนะฮะก็ยังดูเหนื่อยๆกันหน่อยแต่เดี๋ยวคงจะได้เห็นว่าดีไม่ดีหลังจากนี้นะครับในรอบที่2เนี่ยแล้วก็รอบรองชนะเลิศด้วยนะเพราะจริงๆผมก็มองว่าพอเวลาเราเจอคู่แข่งที่มันไม่ได้หนักมากนะครับมันก็เอื่อยตามนะเดี๋ยวพอเราเจอคู่แข่งที่มันเป็นทีมแข็งแกร่งเนี่ยทีมใหญ่ก็น่าจะทำให้นักกีฬาเรามีความกระตุ้นมากขึ้นกว่านี้นะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะมาแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับที่เราได้ตั๋วไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกปี 2025 แล้วนะครับส่วนจะแข่งที่ไหนเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีนึงแต่ทีนี้พูดกันตามตรงก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเวลาไปแข่งในศึกชิงแชมป์โลกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น U19 หรือว่า U21 นะพอมาเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะงานหนักอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเราไปเล่นกับนักกีฬาทีมที่เขา อายุ 20 แล้วนะฮะที่เป็นทีมจากทวีปอื่นนะครับที่ไม่ใช่จากเอเชียเนี่ยจริงๆสู้กับเอเชียเนี่ยก็ยังสู้ลำบากเลยนะสู้กับจีนสู้กับญี่ปุ่นเนี่ยเรายังเป็นรองนะฮะทีนี้พอไปเล่นในรายการที่มันสูงมากขึ้นอย่างศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยมันเลยทำให้ผลงานของเราก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันรวมไปถึงการเตรียมตัวด้วยฮะในชุด U21 ของเราเมื่อทั้ง 2 สมัยที่ผ่านมาเราก็มีปัญหาในการเตรียมตัวนะครับ 2021 เนี่ยถ้าใครจำกันได้ปีนั้นเราส่งชุดเฉพาะกิจเก็บตัวฝึกซ้อมได้เพียงแค่ประมาณ 1 เดือนเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 อยู่เรื่องของการหาสนามฝึกซ้อมนะแล้วก็เรื่องของการยืนยันทีมจาก FIVB นะฮะเรามีเวลาในการเตรียมกันค่อนข้างน้อยแล้วก็มันอยู่ในช่วงของโควิดโดยนักกีฬาเรื่องของการทำร่างกายก็อาจจะไม่ได้แบบดีมากเหมือนตอนที่แข่งขันกันปกติเนาะมันเลยทำให้การเตรียมตัวไปเล่นชิงแชมป์โลกของเราเมื่อปี 2021 มันก็มีปัญหานะพอไปเล่นปุ๊บผลงานมันก็ไม่ดีแล้วก็ชุดนั้นก็โดนเละเหมือนกันนะ <laughs> โดนโซเชียลเละเลยนะฮะตอนนั้นพอมาในปี 2023 เนี่ยนะเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ต่างกันนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดมันจะเบาบางลงมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีแมตช์ถ้วยกอที่นักกีฬาต้องไปเล่นนะฮะแมตช์กีฬามหาลัยที่นักกีฬาก็ต้องไปเล่นซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบการเตรียมตัวที่มันก็ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่เวลาฝึกซ้อมของทีม U21 เมื่อครั้งที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะน้อยไม่ได้เยอะมากนะครับผมซึ่งจริงผมว่าไปเล่นชิงแชมป์โลกเนี่ยผมว่าเวลาสัก3เดือนนะจะกำลังดีนะแต่ว่าเก็บตัว3เดือนมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะที่ทางสมาคมหรือว่าทางเราเนี่ยมันจะสามารถทำได้แบบนั้นนะฮะ <laughs> ทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้แล้วยิ่งนักกีฬาเนี่ยพอหลายๆคนนะชุดนั้นเนี่ยพอเข้ามหาลัยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้ภารกิจของน้องๆมันก็ค่อนข้างยากด้วยนะมันไม่เหมือนกับตอนเล่นชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ตอนนั้นนักกีฬาอาจจะยังก้ำกึ่งนะฮะจบม.6 แล้วเข้ามหาลัยแต่ว่าพอเข้ามหาลัยไปปุ๊บเนี่ย มันมีปัญหาที่ต้องพูดกันตามตรงนะฮะคนเข้ามหาลัยกับคนที่ยังเรียนม.6 อยู่เนี่ยเรื่องของการใช้ชีวิตมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขัน U21 เนี่ยอย่างหนึ่งก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยว่าปัญหามันมีค่อนข้างเยอะนะครับผลงานของเราเมื่อครั้งที่แล้วมันก็เลยออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับในการแข่งขันสมัยหน้านะครับว่าน้องๆในชุดนี้เนี่ยเราได้ไปชิงแชมป์โลกแล้วนะครับการเตรียมตัวของเราการวางแผนของเรานะครับการทำงานของเรามันจะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรามีบทเรียนจาก2ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับผลงานของเราพอได้ไปชิงแชมป์โลกมันไม่ได้ดีอะเนาะก็ต้องพูดกันตามตรงมันไม่ได้ดีก็หวังว่ารอบหน้าถ้าเราได้ไปปุ๊บก็น่าจะดีมากกว่าเดิมนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตขายของนิดนึงผมเคยทำคลิปสัมภาษณ์นักกีฬานะครับนั่นก็คือน้องเพียวอัชราพร คงยศตอนที่ได้ไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดของเรานะที่ได้ไปโดยอัตโนมัติก็คือเมื่อปี 2013 นะในช่องเล้าวอลเลย์เนี่ยมีนะฮะเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ให้ <laughs> ไปดูให้หน่อย <laughs> ฝากดูหน่อยนะฮะก็สัมภาษณ์น้องเพียวตอนนั้นหลังจากที่ทีมไทยของเราจะไปแข่งศึกชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2021 นะก็เลยขอสัมภาษณ์น้องเพียวพูดถึงความหลังตอนที่ไปศึกชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2013 ให้ฟังหน่อยนะฮะซึ่งเพียวก็บอกว่าพี่หนูจำไม่ได้เลยตอนนั้นยังเด็กอยู่ด้วยนะ <laughs> อาจจะลองไปย้อนฟังเลยผมแปะคลิปไปให้นะครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ